ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ มีนาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นร้านค้านักสู้นั่นเอง การันตี หนึ่ง สกินแน่นอนใน หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเลย ก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มแบบนี้เลยสำหรับสกินที่โชว์เป็นสกินของยานั่นเอง ในกระดานนะครับจะแบ่งเป็นสกินทางด้านซ้ายมือเป็นตาลเชิญสกินนักสู้นะครับขวามือเป็นตาลเชิญสกิน Kingdom เนาะ แล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นตาลเชิญสกินพิเศษนั่นเอง ก่อนที่จะเล่นกิจกรรมนี้กันเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวพาไปดูสกินทางด้านซ้ายมือก่อนเลยละกัน เป็นตาลเชิญสกินนักสู้นะครับ สกินแรกเป็นสกินของหยางนั่นเอง เป็นสกินนี้เนาะ ใครที่รออยู่ก็ไม่ควรพลาดเลย ส่วนอีกสกินนะครับ เป็นสกินของ Enzo นะครับ สกินนี้เป็น limited สีส้มนั่นเอง อ่า นี่ก็เป็นสกินทางด้านซ้ายมือนะครับ ต่อไปพาไปดูสกินทางด้านขวามือเป็นตาลเชิญสกิน Kingdom นะครับ สกินแรกเป็นสกินของเทวนานะครับผม Kingdom Limited สีส้มนั่นเอง ส่วนอีกสกินนะครับเป็น Kingdom ของ Butterfly นะครับ Limited สีส้มสกินนี้ อ่า นี่ก็เป็นสกินทางด้านขวามือเนาะ ต่อไปพาไปดูสกินข้างล่างนะครับ เป็นตาลเชิญสกินพิเศษนั่นเองสกินแรกเป็นสกินของลูอี้นะครับ สกินนี้เป็น limited สีม่วงนะครับ ส่วนอีกสกินนะครับเป็น limited สีม่วงของโอลอนะครับ สกินนี้ อ่า นี่ก็เป็นสกินข้างล่างเนาะ ก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมนี้กัน เดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับร้านค้าพเนจรนักสู้เนาะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ในการเล่นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง คูปองเนาะ ครั้งที่ สอง ห้า คูปอง ครั้งที่ สาม เก้า คูปอง ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ครั้งที่ หก ครั้งละ สิบห้า คูปอง ครั้งที่ เจ็ด ครั้งที่ แปด ครั้งละ ยี่สิบ คูปอง ครั้งที่ เก้า ครั้งที่ สิบ ครั้งละ ยี่สิบห้า คูปอง ครั้งที่ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง และครั้งสุดท้ายครั้งที่ สิบสอง อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า คูปองนั่นเองโอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะ เปลวไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบสกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บัตรเป็นชื่อหรือว่าลูกแก้วอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการรีวิวสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ก็จะสุ่มไปเลยจนได้ หนึ่ง สกินแน่นอนในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเท่านั้นนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าเราจะได้เป็นสกินทางด้านซ้ายมือขวามือหรือว่าข้างล่างนะครับ โอเค ไม่รอช้าผมก็ทำการสุ่มเลยนะครับ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งคูปอง จะได้อะไรมาลุ้นกัน อ่า ครั้งที่หนึ่งได้เป็นตาลเชิญส่วนประกอบสกินของลูอี้นะครับ ต่อไปครั้งที่สองนะครับ ห้า คูปอง ครั้งที่สองได้เป็นเปลวไฟนะครับ ต่อไปครั้งที่สาม เก้าคูปอง ครั้งที่สามได้เป็นลูกแก้วเนาะ ครั้งที่สี่ สิบห้าคูปอง ครั้งที่สี่ได้เป็นเปลวไฟนะครับ ครั้งที่ห้าก็สิบห้าคูปองเหมือนกัน ครั้งที่ห้าได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับ ต่อไปครั้งที่หกนะครับ สิบห้าคูปอง ครั้งที่หกได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ป ครั้งที่เจ็ด ยี่สิบคูปอง ได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ครั้งที่แปดก็ยี่สิบคูปองเหมือนกัน ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งเนาะ ต่อไปครั้งที่เก้านะครับ ขึ้นมา ยี่สิบห้า คูปองแล้ว ได้เป็นตาลเชิญส่วนประกอบสกินลูอี้นะครับ และครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบนะครับ ครั้งนี้จะการันตีไปเลยหนึ่งสกินแน่นอน มาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นสกินทางด้านซ้ายมือขวามือหรือว่าข้างล่างนะครับ ยี่สิบห้า คูปอง ครั้งสุดท้ายขวามือ อ่า ได้เป็นข้างล่างแทนนะครับผม ก็เราก็จะไปทำการเปิดเพื่อรับกันเลยละกันเนาะ เพราะว่าผมก็จะเล็งสกินของเออร์ลอไว้นะครับ สกินนี้ก็จะได้มาแล้วในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเท่านั้นนะครับ เป็นสกินระดับ limited สีม่วงเลย ก็ถือว่าโอเคเลย อ่า ประมาณนี้ละกันเนาะ ผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมร้านค้านักสู้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกัน ผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับวิดีโอของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ